รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมโอ๊ตกุลชารูวัฒนะกับรายการ Motorsport Pushing the Limit ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 เช่นเดิมครับ เผลอแป๊บเดียวครับ อีกไม่กี่วันครับ ปีเสือก็จะผ่านไปแล้วครับ แล้วก็ปีกระต่ายก็จะเข้ามา สำหรับเส้นทางของ Motorsport ในบ้านเรานั้นก็เรียกได้ว่ากลับเข้ามาสู่สภาวะปกติแล้วครับ หลังจากที่ต้องต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันมาอย่างยาวนานถึง 2 ปีเต็ม กลับมาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแข่งขันของทีมใหญ่ทีมหนึ่งในการแข่งขัน Final Race รายการ Thailand Super Series 2022 ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงทีมของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ที่เมื่อการแข่งขันในสนามก่อนนั้นเหมือนโชคจะไม่ค่อยเป็นใจกับทีมสักเท่าไหร่ครับ รถแข่งนั้นเกือบทุกคัน เกิดอุบัติเหตุขึ้น แล้วก็ได้รับความเสียหายมากน้อยต่างกันไปครับ แต่ว่าทีมงานของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand เองก็ไม่ย่อท้อแต่อย่างใดครับ พยายามใช้เวลาที่มีอยู่แค่ 40 วันเท่านั้นกับการแก้ไขซ่อมแซมรถแข่งทั้งหมด จนกลับมาแข่งขันได้ใน 2 สนามสุดท้าย และในช่วงนี้ครับก่อนที่เราจะไปรับชมการแข่งขัน Final Race ครับผมได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้กับอาโต้คุณสุทธิพงศ์สมิทชาติครับ เราจะมาพูดคุยถึงการแข่งขัน Thailand Super Series ในปี 2022 นี้ที่ผ่านมาก่อนเลย พี่อาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนามที่ 1 สนามที่ 2 ของ Thailand Super Series 2022 เราเริ่มทำการแข่งขันกันที่บางแสนกลางปี
อือฮึ
พอจะพูดถึงบรรยากาศหรือว่าผลการแข่งขันในสนามบางแสนกลางปีได้ไหมครับพี่อาจ
ก็ที่บางแสนก็ถือว่าเราได้ร่วมกันมาร่วมแข่งขันครบทุกคันนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ทั้ง GT3 GTM GTC ก็มาแข่งกันที่นี่หมดแต่เนื่องจากสนามที่บางแสนเนี่ยเป็นสนามเฉพาะกิจนะครับพื้นผิวต่างๆเองก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังบัมบี้อยู่เพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เราเป็นสนามแรกเราก็เลยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ผลงานที่ดีในสนามนี้ก็ถือว่า GT3 แล้วก็คุณต๊อดปิติซึ่งเข้ามาอยู่ที่มาร่วมจอยกับเราด้วยก็ได้ที่ 3 ในรุ่นนะครับแล้วก็ในรุ่นอื่นก็จะมีรุ่น
ครับ
GTC ที่ชนะในสนามนี้ ก็ถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลที่โอเคสำหรับทีมครับ
กลับมาที่สนามที่ 3 กับสนามที่ 4 ครับ คราวนี้กลับเข้ามาในรูปแบบของ circuit เต็มรูปแบบกับสนามช้างแล้วผลงานของทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผลงานของทีมก็น่าเป็นที่น่าพอใจนะฮะทางผมเองก็พอใจเพราะว่าในรุ่น GT3 นะครับ GT3 ก็คุณณัฐพงศ์ก็ได้ที่1นะครับกับคุณณัฐพงศ์คุณมนัสก็
ครับ
ได้ขึ้นโพเดียมส่วนอีกคันหนึ่งก็คือของคุณปิติและเออร์บัมเบอร์อันนี้เนี่ย ใน race ที่2เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างแรงนะครับก็
ครับ
โดยที่นักแข่งก็คือเออร์บัมเบอร์ซึ่งเป็นแชมป์เลอมังมาเขาก็เป็นเข้าโค้ง4ที่เป็นโค้งความเร็วสูงแล้วจะต่อด้วยโค้ง5แต่มีรถเบอร์55ที่หลุดจาก track ออกไปแล้วกลับเข้ามาใน track โดยไม่ดูรถคันหลังก็ชน
ชนเข้าบัมเบอร์
เต็มแรงชนผมคิดว่าเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ผมเห็นรถแข่งมานะฮะ
หนักมาก
ก็ทำให้รถเสียหายมากนะครับก็ต้องออกจากการแข่งขันไปส่วนในรุ่นอื่น ไม่ว่าคุณในรุ่น GTM คุณณัฐวุฒิก็
ครับ
ได้ที่1นะ คุณอัครพงศ์ก็ได้ที่3แล้วก็ GTC ก็ กล้านะคุณกิตวสุรัตน์ก็ได้ที่1และจิโทริก็ได้ที่3นะครับก็ถือว่า
อืม ก็เรียกว่า
ค่อนข้างโอเคสำหรับสนาม 2 ฮ่า
กลับมาเข้าฟอร์มละหลังจากที่หยุดไป2ปีกลับมาก็มาเคาะสนิมกันบางแสนแล้วก็เริ่มแสดงผลงานในสนามที่3ที่4มาถึงอีเวนต์พิเศษครับที่รายการ
ฮ่า
Thailand Super Series เข้าไปเป็น support เลยให้กับ Formula One Singapore เราก็ได้ส่งรถเข้าไปร่วมทำการแข่งขันใน อีเวนต์นี้ด้วยถูกไหมครับ
นะครับก็เอารถไปจริงๆแผนเอารถ GT3 ไป2คันนะครับแล้วก็
ครับ
GT4 ไป1คัน ก็ GT3 เบอร์12และเบอร์19
จริงๆสนามนี้ไม่ใช่สนามเก็บคะแนนสะสมถูกไหมครับ
ไม่ใช่การเก็บคะแนนแต่เนื่องจากก็ไปแข่งให้รู้เพราะว่าเผื่อว่าเตรียมไว้ปีหน้าเราก็ทำยังไงได้แต่เรื่องการแข่งขันเนี่ยเนื่องจากไปถึงที่นู่นเราเป็น support race ของ F1 ซึ่งมันแข่งช่วงบ่ายเย็น ก็ฝนตกลงมาวันแรกก็เบอร์19คุณณัฐพงศ์ก็ crash ที่ในโค้งไปก็ชนรถก็เสียหายก็ถือว่าไปแล้วก็เราได้แค่รู้สนามรู้อะไรก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอันหนึ่งครับ
แต่กลับมาที่พี่อาจบอกว่าโอ้โหเราต้องรีบ shipment รถไปที่สิงคโปร์จากการชนหนักๆครั้งนั้นเรียกว่าทีมช่างของเรานี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ
เรามีเวลาทำรถประมาณ14วันแต่กลับมาฝ่าจะรื้อฝ่าจะรออะไรเข้ามาฝ่าจะนู่นนี่ให้ช่างเราประกอบแล้วเซตทุกอย่างเพื่อให้รถส่งไปได้เนี่ย maximum ตอนนั้นคือ14วันคือ14วันนี้ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้ว
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่าเรียกว่าซ่อมครับเรียกว่าสร้างใหม่ขึ้นมาได้ไหมครับ
เกือบสร้างใหม่ขึ้นมาทั้งคันฮะก็เปลี่ยนเกือบทุกชิ้นแล้วก็เอาไป
กลับมาบ้านเราสนามที่ 5 ที่ 6 ก็ถือว่าหนักอีกครั้งเรียกว่าครบโดนเกือบครบทุกคันเลย ทีนี้เราจะเตรียมตัวไงสำหรับ Final Race ที่กำลังจะมาถึงนี่ครับพี่อาร์ต
ช่างในแต่ละคันที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็จะวางแผนของตัวเองแล้วไปทำรถให้แก้ไขในส่วนที่เสียหาย แล้วก็อันไหนที่ต้องปรับปรุงที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ทุกคนมันมีตารางอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่สำหรับการที่ทำรถไปให้แค่ให้ทัน แต่การที่รถไปร่วมแข่งแล้ว performance รถต้องดีเพราะฉะนั้น
อืม
ทีมช่างเองทีม engineer เองทำงานกันค่อนข้างหนัก แล้วเนื่องจากสนามที่เราจะไปสนามหน้าเนี่ยจบเสร็จปุ๊บมันจะมีรายการ 25 ชั่วโมง ไม่ถึงอาทิตย์ด้วย มันต้องแข่ง 25 ชั่วโมง
อ๋อใช่ครับ
ซึ่ง 25 ชั่วโมงเองเราก็ต้องทำรถ สำหรับเพื่อไปแข่งในรายการนี้อยู่แล้ว นะฮะก็ต้องเตรียมรถให้พร้อมแล้ว standby รออยู่ เพราะว่าช่วงเวลาไม่กี่วันเพื่อจะแข่งต่อเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมรถให้เสร็จล่วงหน้าก่อนที่จะไปแข่งสนามสุดท้ายของ TSS เนี่ย มันไม่มีเวลาที่มาทำตรงนี้ได้
ฉะนั้นแล้วบทบาทสำคัญเลยก็คือทีมช่าง
ทีมช่างครับ
ซึ่งก็สามารถเตรียมความพร้อมได้กลับมาเกือบ 100%
ก็ทีมช่างก็ถือว่าทำงานกันเต็มที่แล้วก็ ผมค่อนข้างเห็นใจพวกเขานะทำงานกันทุ่มเทกันหมดทุกคนก็ต้องขอชมเชยว่าทีมช่างทำงานกันเต็มที่
ทีนี้มาพูดถึงรุ่นแต่ละรุ่นใน นักขับในแต่ละคันกันดีกว่าครับพี่อาร์ตครับเริ่มกับ ปีนี้เรามีรถแข่งทั้งหมด7คันถูกไหมครับ
GT3 นะ GT3 คันแรกเลยเนี่ย รถเบอร์ 12 ก็ขับโดยคุณปิติภิรมย์ภักดีนะครับกับ
ครับ
ที่เราวางไว้คือเอิร์ลบัมเบอร์แต่เอิร์ลเนี่ยเดินทางมาถึงเช้า วันเสาร์ตามแผนนะฮะมาถึงเช้าวันเสาร์ก็เลยเขาก็เลยส่ง
โอ้
ลูกศิษย์เข้ามา มิสเตอร์เลดมาขับคู่กับคุณปิตินะครับส่วนรถหมายเลข 19 นะครับก็ขับโดยคุณณัฐพงศ์กับคุณมนัส
ครับ มานะกุลพันธ์
นะครับในรุ่น GT3 ซึ่งจะมี 2 คันก็คือของคุณปิติและของคุณต้นคุณแมน
ครับ
นะครับแล้วก็ในรุ่น GTM ก็จะมีคุณณัฐวุฒินะครับขับรถหมายเลข 24 แล้วคุณอัครพงศ์หรือ X นะครับในรถ 38 ส่วนในรุ่น GTC นี่ก็จะมีกล้าซึ่งจะขับรถ
ครับ
ซูเปอร์ หมายเลข 69 แล้วก็ซิโตริขับรถ ซูเปอร์เหมือนกัน ในรุ่น GTC หมายเลข
22
22 แล้วก็ตัวผมเองขับรถซูเปอร์ GT4 หมายเลข 19
ก็คือครบแล้วนี่คือ7คัน
7 คันครับ
เราก็ได้คุยกับพี่อัดครับถึงการเตรียมความพร้อมใน Final Race รวมไปถึงโอ้โห เรื่องราวตั้งแต่สนามแรกจนมาถึงสนามที่ 6 และช่วงหน้าเราจะมาชม Final Race ว่าแผนการแข่งขันแล้วผลการแข่งขันจะเป็นไปอย่างที่เราหวังไว้ไหมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่อัดก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และช่วงหน้าครับกับ Final Race ของ Thailand Super Series 2022 อดใจรอสักครู่เดียวครับ และในช่วงนี้ครับเรามาเริ่มกับการเก็บคะแนนสะสมในสนามที่ 7 กับรุ่นเล็กอย่างซุปเปอร์คาร์ GTC กันก่อนดีกว่าครับก็ต้องบอกว่าหลังจบการแข่งขันมา 6 สนามที่ผ่านมาครับเจ้ากล้ากฤษวสุรัตน์มีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่ 2 65 คะแนนตามหลังอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญอยู่ 13 คะแนนครับ และในสนามนี้ครับจากการ qualify เหมือนรถแข่งของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand จะทำเวลาได้ไม่ค่อยดีนักทำให้ซูจิโทริเคนทาโร่ครับออกสตาร์ทในอันดับที่ 5 แล้วกฤษวสุรัตน์นั้นออกสตาร์ทในอันดับที่ 6 ครับ
ในความพร้อมของสนามนี้ก็ได้มีการซ้อมเก็บ Data นะครับสำหรับ การแข่งขันในสนามสุดท้ายเพื่อที่ให้มีความพร้อมให้ได้มากที่สุดครับ ก็ลองรถเก็บข้อเสียมาพัฒนามาแก้ไขให้มันดีขึ้นครับสำหรับสนามสุดท้าย หวังว่าจะได้แชมป์ในปีนี้ครับ
การแข่งขัน 12 รอบเริ่มต้นขึ้น นักแข่งทั้ง 3 คนของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็พยายามที่จะขยับอันดับขึ้นมาให้ได้ และเมื่อการแข่งขันผ่านไปเพียงรอบกว่าครับ ก็ดูเหมือนว่ารถแข่งหมายเลข 69 ของกฤษวสุรัตน์นั้นจะมีปัญหาเมื่อความเร็วตกลงไปครับ ในขณะที่ซูจิโทริเคนทาโร่นั้นก็ยังคงพยายามไล่กดดันรถแข่งคันหน้า เพื่อหวังว่าจะแซงขึ้นไปให้ได้ การแข่งขันนั้นก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับซูจิโทริเคนทาโร่นั้นก็ขยับอันดับขึ้นมาได้เรื่อยๆเหมือนกัน จนสามารถขึ้นมาอยู่ได้ในอันดับที่ 4 และเมื่อการแข่งขัน 12 รอบจบลงไปครับซูจิโทริเคนทาโร่ครับก็สามารถขึ้นโพเดียมได้สำเร็จ จากสนามที่ 7 ครับเรามาต่อกันในการแข่งขันสนามที่ 8 Final Race กันเลยครับ ใน Final Race สนามสุดท้ายนี้ครับ รถแข่งหมายเลข 22 ซูจิโทริเคนทาโร่นั้นออกสตาร์ทในอันดับที่ 4 ครับ ส่วนหมายเลข 69 เจ้ากล้ากฤษวสุรัตน์นั้นออกสตาร์ทในอันดับที่ 6 เช่นเดิม หมายเลข 19 ครับ อาโต้สุทธิพงษ์สมิทธิชาติออกสตาร์ทในอันดับที่ 10 ไฟแดง 5 ดวงดับลงครับ รถแข่งทั้งหมดก็พุ่งทะยานออกไป เพื่อชิงตำแหน่งหัวแถวให้ได้ ในขณะที่ผ่านไปครึ่งทางการแข่งขันครับกล้ากิจวสุรัตน์นั้นเหมือนจะมีปัญหาครับอันดับนั้นหล่นลงมาอยู่ในอันดับที่ 8 แต่ก็ยังพยายามสู้อยู่ครับแล้วก็พยายามค่อยๆไต่อันดับกลับคืนขึ้นมาได้เรื่อยๆมาถึงตรงนี้ครับกับอีก 5 รอบที่เหลือซูจิโทริเคนทาโร่นั้นขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 พยายามไล่กดดันรถแข่งคันหน้าเพื่อจะแซงให้ได้ครับในจังหวะที่ธนาทิพย์นั้นพยายามจะเสียบในโค้ง 3 ครับเพื่อแซงครับก็เกิดการปะทะกันเล็กน้อยแม่แต่ก็ยังสามารถแข่งขันกันต่อไปได้ครับ จบการแข่งขันลงไปครับก็ถือว่านักแข่งทั้ง 2 คนของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็สามารถขึ้นโพเดียมด้วยอันดับที่ 4 และ 5 ในรุ่น Overall และที่ 1 และ 2 ของรุ่นจนได้ครับ และนั่นก็คือผลงานในการแข่งขันรุ่นของ Supercar GTC กับทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีรถแข่งอีก 4 คันของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ลงสู้ศึกในรุ่นของ Thailand Supercar GTM และ Supercar GT3 ครับ กลับเข้ามาในช่วงนี้ครับอย่างที่บอกกันไว้ครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันในรุ่นใหญ่อย่าง Thailand Supercar GTM และก็ Thailand Supercar GT3 ครับซึ่งการแข่งขันนั้นจะแตกต่างออกไปจาก Supercar GTC ครับเพราะว่าจะเป็นการแข่งขันแบบยาวนานต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงเต็มบวกกับอีก 1 รอบตามกฎกติกานั้น 1 คันมีนักแข่งได้ถึง 2 คน ซึ่งแน่นอนครับเป็นกติกาที่บังคับให้ต้องเข้ามาเปลี่ยนตัวนักแข่งแล้วก็มีการ service รถด้วยฉะนั้นแล้วเราไปเริ่มที่การเก็บคะแนนสะสมในสนามที่ 7 กันก่อนเลยครับ
ครับสำหรับสนามที่ 7 ที่ 8 นี้นะครับ ทางทีมก็ได้มีการเตรียมนะครับในเรื่องของความพร้อมของตัวรถ ส่วนเรื่องของตัวนักแข่งเองเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็สนามนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้มีการปรับ setup รถใหม่ ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าสนามที่ผ่านมา สนามที่ผ่านมาเราอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างนะครับ แต่ว่าเราก็ทำการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็อยากจะฝากให้กับแฟนๆนะครับ ช่วยเชียร์ทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ทุกคันเลยนะครับ ทุกรุ่นที่ลงทำการแข่งขัน ขอบคุณครับ
และตำแหน่งออกสตาร์ทในรุ่นของ Thailand Supercar GTM ในสนามที่ 7 ครับ แมทคาวเองก็สามารถออกสตาร์ทได้ในอันดับที่ 5 ครับ ส่วนเจ้า X อัครพงศ์อัคนีนิโรจน์นั้นออกสตาร์ทในอันดับที่ 3 ส่วนอีก 2 คันครับ ในรุ่นของ Thailand Supercar GT3 ต้นมานัทกุลปาลาโนนั้นออกสตาร์ทในอันดับที่ 3 ส่วนต๊อดปิติพิรมภักดีนั้นออกสตาร์ทในอันดับที่ 6 ครับ และเมื่อไฟแดงดับลงครับการแข่งขันในสนามที่ 7 ก็เริ่มต้นขึ้นครับโดยในกลุ่มแรกนั้นเป็นกลุ่มของ Thailand Supercar GT3 ครับออกสตาร์ทนำมาก่อนรถแข่งทั้ง 2 คันของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็ถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามครับ ส่วนในกลุ่มหลังครับ Supercar GTM ครับแมทคาวของเรานั้นอาศัยจังหวะช่วงชิงโอกาสขึ้นมาได้ดีครับเพียงแค่โค้งที่ 3 นั้นก็สามารถขยับอันดับขึ้นมาได้ และก็เช่นเดียวกันกับต๊อดปิติพิโรภักดีครับที่เพียงรอบแรกก็สามารถขยับอันดับขึ้นมาได้ถึง 2 อันดับครับขึ้นมาติดท้ายกับต้นมานัดได้เหมือนกันครับ
ทางทีมนะครับกับรถคันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าพร้อมมากนะครับผมเนื่องจากที่เราซ้อมใน section แรกนะครับที่เราซ้อมกันมาเมื่อช่วงเช้านี้ ก็ทุกอย่าง รู้สึกว่าพร้อมมากรถ ไปได้ดีนะครับผมคนขับทั้งผมและต้นก็พอใจในตัวรถนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์นะครับเบอร์ 19 นะครับในรุ่น GT3 นะครับผมแล้วก็ฝากเชียร์ รถแข่งทุกๆคันในทีมด้วย ไม่ว่าจะเป็น GTM นะครับผม GTC นะครับผมก็ยังไงช่วยเชียร์และช่วยติดตาม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ด้วยครับผม
และเมื่อการแข่งขันดำเนินต่อไปจนถึงเวลาที่ pit window open ครับรถแข่งทั้ง 4 คัน ก็เริ่มทยอยเข้า pit มาเพื่อทำการ service แล้วก็เปลี่ยนตัวนักแข่งครับ และเมื่อหลังจากเข้ามา service และเปลี่ยนตัวเรียบร้อยแล้วครับแมทคาวก็แผงฤทธิ์ครับด้วยการขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ของรุ่นได้สำเร็จพร้อมกับการแข่งขันในช่วงครึ่งหลังที่ยังดำเนินต่อไป จบการแข่งขันลงไปครับรถแข่งหมายเลข 12 ครับก็สามารถรับธงตามหมากรุกได้ในอันดับที่ 3 และน่าเสียดายสำหรับรถแข่งหมายเลข 19 ครับที่เข้ามาได้เพียงในอันดับที่ 6 ส่วนในอีกรุ่นหนึ่งนั้นแมทคาวครับก็คว้าอันดับที่ 3 มาครองไว้ได้ตามมาด้วยอันดับที่ 5 โดยเอ็กซ์อัครพงศ์ครับ จากการแข่งขันในสนามที่ 7 ครับมาถึง Final Race จริงๆแล้วครับกับสนามที่ 8 ซึ่งในสนามนี้ครับกับสนาม Final Race ครับบอสใหญ่อาโตสุทธิพงศ์ครับลงมาให้กำลังใจกับนักแข่งแล้วก็มีการพูดคุยกำชับอะไรกับนักแข่งทุกคนด้วยครับ โดยรถแข่งหมายเลข 19 ในสนามนี้ครับเป็นหน้าที่ของแมนณัฐพงษ์หอทองคำครับจะเป็นผู้ออกสตาร์ท การแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนสะสมในสนามสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นและเพียงแค่ 3 โค้งครับก็มีรถแข่งหมายเลข 28 เสียหลักหมุนขวางอยู่กลางโค้งครับดีที่แมทคาวนั้นใช้ประสบการณ์หลบเลี่ยงการปะทะออกมาได้ครับ และนี่ครับ เตรียมตัวแล้วครับนักแข่งทั้ง 2 คนของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับรอเวลาที่ปากทาง Pit Window Open ครับก็เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนมือลงไปทำการแข่งขันกันต่อ และเมื่อได้รับสัญญาณ Pit Window Open ครับรถแข่งทั้ง 4 คันก็ทยอยเข้า pit กันมาตามลำดับครับ แล้วก็น่าเสียดายครับรถของแมทคาวครับมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดครับจนต้องเข็นเพื่อสตาร์ทครับทำให้เสียเวลาในการเข้า pit ครั้งนี้ไปนานพอสมควรเลยทีเดียว และเมื่อการแข่งขันดำเนินมาจนถึงช่วงท้ายครับเหลือเวลาอยู่อีกแค่นาทีสุดท้ายเท่านั้นครับขณะที่ต้นมานัดนั้นกำลังพยายามที่จะไล่แซงเพื่อขึ้นไปรับอันดับที่ 2 ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับเมื่อฝากระโปรงหน้ารถของต้นมานัดนั้นเผยอขึ้นมาครับทำให้เป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นด้านหน้าครับแต่ก็ยังพยายามทำการแข่งขันต่อไปครับและด้วยการประสานงานของทีมงานในพิทครับผ่านทางวิทยุสื่อสารครับทำให้ต้นมานัดนั้นสามารถวิ่งในรอบสุดท้ายจนจบจนได้และคว้าอันดับที่ 5 มาครองครับในขณะที่รถแข่งหมายเลข 12 ครับก็คว้าอันดับที่ 3 มาครองไว้ได้ในสนามนี้ครับ และในรุ่นของ Thailand Supercar GTM ครับ X อัครพงศ์ก็สามารถผ่านธงหมากรุกไปได้รับอันดับที่ 4 ครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยครบถ้วนครับสำหรับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand กับการร่วมลงทำการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยอย่าง Thailand Super Series 2022 ครับ ส่วนในปีหน้าครับปี 2023 ฝูงรถแข่งทั้งหมดของพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และจะลงทำการแข่งขันในรายการไหนกันบ้าง คุณผู้ชมต้องรอติดตามชมครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของพวกเขาได้ทาง Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ แต่การแข่งขันของพวกเขาในปีนี้นั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังเหลือการแข่งขันที่ถือว่าเป็นการร่วมจารึกประวัติศาสตร์ของเมืองไทยหรือว่าของเอเชียเลยก็ว่าได้ กับการแข่งขันรายการ Idemitsu 1,500 Super Endurance ที่จะแข่งขันกันยาวนานถึง 25 ชั่วโมงเต็ม ฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้ครับเวลาเดิม ที่ไทยรัฐทีวีแห่งนี้ครับ Motorsport Pushing the Limit จะนำบรรยากาศการจารึกประวัติศาสตร์มาให้ได้รับชมกัน รวมถึงการเก็บคะแนนสะสมเพื่อหาแชมป์ประจำปีของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ในปี 2022 สนามสุดท้ายด้วย ห้ามพลาด และสำหรับในวันนี้ครับ เวลาของ Motorsport Pushing the Limit ก็หมดลงแล้วครับ ผมโอ๊ตกุลชาติรู้วัฒนาก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยการกล่าวอวยพร กล่าวสวัสดีปีใหม่จากพวกเขาครับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand สวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ 2023 นะครับ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีที่แล้ว แล้วปีนี้ขอให้มีแต่อะไรดีๆครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา หรือว่าเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับ ปีหนึ่งก็ผ่านไปเร็วนะครับ ทุกอย่างก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เน้นเรื่องสุขภาพแล้วก็ความสุขนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะครับว่าสุดยอดแล้วนะครับโชคดีครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับผมมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับผมแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ครับผม
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีความสุขกันมากๆครับ